สวัสดีครับสวัสดี FC อู่รุ่งรวินนะครับ มื้อนี้นะครับเฮาเติมนะครับชุดเพลาหกล้อ เป็นตัวยาวนะครับกับเพลากระบะเขาไหมครับผม ยางใหม่ๆสวยๆนะครับ ยางไหนกับไม่นะครับเป็น ล็อตที่2กับยางไหนไม่นะครับ ยาง716นะครับ750 16ครับล็อตนี้เขาขอบ16นะครับ ตัวนี้เป็นเพลายาวนะครับ เพลายาว ความกว้างอยู่เมตร83นะครับ นี่ครับเสือสดๆนะครับ สวยๆนะครับนี่ ถอดไม้นะครับ ยางก็งามๆนะครับ นี่ครับเก็บ716นะครับ ยางไม่ไหม้หนาๆนะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ กระทะกับไม้คือเก่าแหละครับ น็อตกับไม้นะครับทุกตัว บ่ว่าจะเป็นตัวสั้นตัวยาวนะครับมีหลายเส้นให้เลือกนะครับ ส่วนเพลากระบะก็ มีนะครับ ผมก็ สั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น Big M นะครับ Big M คันเฉพาะเสือนี่ก็ เป็นชุดเพลานี่ก็ อยู่นะครับ 2,600 นะครับแบ่งลูกค้าไปใส่นะครับ ท่านไหนที่เอาไปต่อเองนะครับ 2,600 บาทนะครับ มารับที่ร้านได้นะครับ แล้วก็พวก ยางกระทะนะครับ กระทะไม้ ป้ายแดงสินะครับกับพร้อมยางเปอร์เซ็นต์สภาพ สวยๆครับ ตัวนี้อยู่นะครับ990นะครับ ทั้งชุดนะครับใส่ยางให้พร้อมนะครับ หรือท่านใดอยากได้ เฉพาะยางนะครับหรือกระทะนะครับ ที่มีเพลาอยู่แล้วก็โทรมา สอบถามได้ครับราคานะครับคุยกันได้นะครับ ยางหกล้อคือกันนะครับพวกหกล้อขอบ16 15นะครับ ถ้าลูกค้า อยากเปลี่ยนนะครับอยากเปลี่ยนเส้นไหมเส้นใดก็ เขาก็มียางเปอร์เซ็นต์กับพอสั่งได้อยู่ครับ เปอร์เซ็นต์เขาขายอยู่880นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับยางบรรทุกยางผ้าใบเนี่ยนะครับ ขอบ16นะครับ หรือขอบ15ก็ สั่งได้นะครับแต่ว่าต้องโทรมา ล่วงหน้าก่อนนะครับเขาสิสั่งยางเขามาให้นะครับ พวกนี้เป็นเพลาสั้นนะครับ เพลาสั้น ครับเป็นยางในไม้คือกันนะครับรถนี้สวยๆครับผม เสือสดๆนะครับ เพลาสั้น ความกว้างอยู่นะครับ เมตร65 เซนนะครับตัวนี้นะครับขอบยางนะครับ เพราะกระบะชุดนี้ผมสั่งเข้ามา6เส้นนะครับ มีแต่บิ๊กเอ็มนะครับ เป็น เขือฝุ่นเขือขี้ตมแน่นะครับ น็อตครบนะครับ คันนี้ผมก็จะขึ้นเป็นบิ๊กเอ็มให้ลูกค้าคือกันนะครับ ไปทางบ้านดุงอุดรนะครับผม คุ้มครับผมบ่ว่าสิเป็น ไอ้พวกนิสสันพวก อีซูนะครับ ก็มีนะครับ ราคาซ้ำกันนะครับ6น็อตนะครับอยู่นี่ผมสั่งเข้ามาแต่6น็อตนะครับ ผมว่าใส่กระทะหาน็อตนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็096ครับ0120878นะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ สอบถามราคานะครับ หรือสิเอาไปต่อนะครับ เป็นอาชีพก็โทรมาคุยเรื่องราคาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รีวิวให้ FC นะครับ ผู้เพิ่นติดตามอู่รุ่งรวินนะครับ ผู้เพิ่นสนใจเสื้อเพลานะครับ ให้เพิ่นได้เบิ่ง ว่าความเคลื่อนไหวนะครับ ว่าเสื้อเพลาเข้ามาอีกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ